สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ฟังและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ ที่เข้ามาชมคลิปของช่องเล่าฝันพารวยนะคะ วันนี้ปางก็มีแนวทางความฝันมาเล่าให้ฟังเหมือนเดิมเนาะ วันนี้วันที่ 14 จะเข้าวันที่ 15 แล้วนะคะ หวยใกล้จะออกแล้วเนาะ ก็ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ เริ่มจากฝันแรกเลยนะคะ ผู้หญิงฝันเมื่อวันนี้ ฝันว่า เห็นผัวเมียเขานั่งช้อนปลา เราก็เลยไปช้อนกับเขา ปลาในบ่อนั้นเยอะมาก แล้วตัวใหญ่ๆทั้งนั้น แต่เราไม่เอาเพราะว่าเราอะสงสารปลา แล้วผู้หญิงคนนั้นน่ะเขาก็บอกว่า เอาไม้ใหญ่ๆอะ สอนให้หนูบอกหนูไม่เอา เขาก็วางลอตเตอรี่ลงกับพื้นให้ดู เห็นเลข37 1ใบแล้วก็73 3ใบ พอแฟนแกมา แฟนแกก็เอาเงินมาให้หนูอีก500แล้วสักพักเนี่ยแกก็ยื่นอีก100มาให้หนู บอกหนูไม่เอาหนูไม่เอา แต่เขาก็บังคับให้หนูเอาหนูก็ต้องเอานะคะ ก็คือ แฟนเขาเนี่ยให้เงินมาทั้งหมดอ่ะ600 บาท ลอตเตอรี่ที่เขาเห็นคือ37 1ใบ73 3ใบ ออกไปแล้วงวดที่แล้วนะคะ อาจจะแปลงตัวเลขเป็น31หรือเป็น87ก็ได้ ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ เขาฝันเมื่อวันคืนวันพระที่ผ่านมา ฝันว่าจับเขียดมา3ตัว มีอยู่ตัวหนึ่งอ่ะ มีเลขอยู่ใต้ท้อง เราก็ลูบท้องมัน มีเลขขึ้น945ชัดมาก ในฝันเนี่ยเราว่าไม่เอาไม่เอาไม่เอา เลขนี้มันอั้นเลขดัง แล้วลูบท้องใหม่เห็นเป็นเลข375ชัดเหมือนกัน เราเลยคิดอีก ทำไมมีแต่เลขดังจัง แล้วก็ลูบอีกรอบ คราวนี้ไม่ค่อยชัดแต่เห็นเลข43วนเวียนแต่เลข7นะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันนี้ ฝันว่า ไปไหนสักแห่งหนึ่ง มีผู้หญิงใครก็ไม่รู้ มายืนถือป้าย บอกเราว่าเนี่ยแหละหวยออกตัวนี้ตัวเลขน่ะเป็นสีแดง เขาเห็นเป็นเลข875กับ375 2ตัวนี้แหละ 7557คนฝันเยอะนะคะนี่ตัวเลขสีแดงเนาะ ตัวเลขดังมากเลย เจ้ามือก็อั้นในเว็บก็อั้นหมดเลย475735ต่อมาพี่หญิงฝันวันนี้ ฝันเห็นเลขไม่ค่อยบ่อยนะคะตะกี้นี้ฝันเห็นเลขในซองอั่งเปา ก่อนเห็นเลขเนี่ยไปเห็นไข่ไก่ จับลูกไหนก็แตก เลขที่เห็นในซองอั่งเปานะคะ571แล้วก็32 571คนฝันเยอะมากๆเลย ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์เขาว่าคนฝันวันเสาร์จะแม่นนะคะ เขาบอกฝันเห็นเลข ตัวสีแดงเลยเลข704เขาเห็น ในผ้าสีแดงพอขี้ผ้าออกก็เห็นเป็นเลข3ตัวแล้วก็2ตัวด้วยแต่ไม่แน่ใจว่าอะไรสะดุ้งตื่นนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่13ฝันคืนวันพระว่ารถจักรยานยนต์หาย มีคนขโมยตามไปเจอแต่รถเนี่ยสภาพไม่เหมือนเดิม ทะเบียนรถ951 51ก็ดังมากๆ หลายสำนักก็ให้51นะคะงวดนี้74 75 51ต่อมาพี่หญิงฝันเมื่อวันเสาร์ เขาฝันเห็นเลข727วงกลมสีแดง หลายตู แต่เลขเดียวกันหมด ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์แล้วก็ แม่พ่อพ่อเฒ่า พี่ที่ล่วงลับไปแล้วจงช่วย ดลใจเข้าฝัน ถูกและให้ช่วยทำบุญให้ท่านนะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่12ฝันว่าอยากซื้อลอตเตอรี่เลข85แต่ไม่มีตังค์ แม่ค้าลอตเตอรี่เลยให้ก่อนค่อยจ่าย85มี5ใบ65มี1ใบ ต่อมาในความฝัน วันหวยออก แห้วเลยเพราะว่าหวยออก1 2 3ไม่ถูกสักใบ ต่อมาพี่หญิงฝันวันเสาร์ ฝันเห็นที่หน้าจอทีวี ช่อง 35 ได้ยินเสียงคนเฮกันใหญ่ว่าถูกเลข 53 รอบสองฝันว่าตัวเองนะสวดมนต์ อยู่ดีต้นกล้วยไม้ตกมาจากไหนไม่รู้ มีเลขอยู่ที่ต้นกล้วยไม้เลข 33 แต่ในฝันเนี่ยมันแปลก เห็นทั้งปลาตัวใหญ่และงูตัวใหญ่เยอะมาก ส่วนคนฝันงดเล่นหวยเป็นเวลา3 งวด แต่ชอบฝันเห็นเลข งวดที่ผ่านมา ฝันเลข 37 ก็มาแต่งวดนี้ไม่แน่ใจ กัน 22 ไว้ด้วย เขาบอกแบบนี้นะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ ฝันว่ามีคนบอกว่า หวยจะออก 370ต่อมาผู้ชายฝันวันเสาร์ ฝันว่ายืนถือกุญแจรถยนต์จะกด ปิดล็อกประตู แต่จู่ๆประตูรถน่ะก็เปิดเอง สตาร์ทติดเองได้ แล้วก็วิ่งฝ่าลวดหนามออกมา วิ่งสกัดก็ไม่หยุด รถวิ่งหายไปก็เลยตกใจมาก เหมือนเกิดขึ้นจริงๆ ทะเบียนรถ 5753 ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ 13 ฝันเห็นปลวกขึ้นบ้านเต็มเลย และเราพยายามแกะ แต่ไม่หมด บ้านเลขที่ 10/2 ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ ฝันว่าเห็นเด็กเพิ่งคลอดตัวแดงๆเลย แบมือให้ดู แล้วก็เห็นเลขในฝา M100 2 ฝา เลข 81 กับ 49 เขาบอกว่าฝา M100 มันวางอยู่ข้างๆตัวเด็ก 2 ฝา ในฝามีเลข 81 กับ 49 นะคะ ต่อมาผู้หญิงฝันวันเสาร์ที่ 13 เมื่อคืนนี้อธิษฐานกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ว่า ขอฝันอีกเกี่ยวกับตัวเลขที่จะออก ฝันว่าเอาลอตเตอรี่ ฝันว่าเราเนี่ยเอาลอตเตอรี่ไว้ ในฝันน่ะ เห็น6ตัว 861072 แต่พอหวยออกจริงๆในฝันน่ะ รางวัลที่1เราผิดไปตัวเดียว เราก็บ่นอยู่ทั้งฝันน่ะ นิดเดียวเองข้างเคียงก็ยังดี รางวัลที่1ที่ออกนะคะ ในฝันนะ 861075 แต่ฝันเราคือเราจำได้ว่าจริงๆอ่ะ เราซื้อ74แต่ใบในมือตอนตรวจอ่ะ ไม่ใช่ใบนั้น คือเลขที่บอกไปคือ72คือเขาจำได้ว่าเขาซื้อไอ้เลขท้ายมันมา74แต่ในฝันเนี่ยเขาเห็นเป็น861072แต่เลขที่ออกคือ861075หมดแล้วค่ะ งวดนี้แปลกมากเลยตัวเลข75ตั้งแต่ปังเล่ามานะ แทบทุกคลิปเลยอ่ะ คนฝัน75เยอะ เยอะมากเลย เยอะมากแล้วก็ไปตรงกับเลขดังที่ว่าซองประมูล 50,000 เนาะ วันนี้เขาให้57แล้วก็อั้นเรียบร้อยแล้ว ถ้าใครซื้อได้ครึ่งราคาก็ให้ซื้อติดไว้นะคะ5775เพราะว่างวดนี้คนจะเก็งไปที่ตัวเลข74เพราะว่า71ออกแล้ว72 73งวดนี้คนจะไปเน้นที่74อาจจะเป็น4475ก็ได้ แล้วก็ ปังไปดูในช่อง YouTube มา ช่องหนึ่งที่ว่า คุณป้าแกบอกว่าแกถูกมาแล้ว8งวดติด ทุกคนที่ว่าชอบดู YouTube น่าจะได้เห็นคลิปนั้นแล้วเนาะ คุณป้าแกบอกว่าเทวดามาบอก เทวดาผู้หญิงมาบอกแกนะงวดนี้งวดที่9งวดนี้เทวดาผู้หญิงมาบอก460กับ70ตัวเลข70เนี่ยปังชอบอยู่แล้วเพราะว่า ปังบอกตั้งนานแล้วเนาะตัวเลข70ปังไปดูคลิปเมื่อคืนเนี่ย แล้วก็ส่วนเจ้าที่บ้านแกให้ ปังไม่แน่ใจว่า517ไหม ในตัว3ตัวเนี่ยไม่รู้ว่าตัวไหนอยู่หน้าอยู่หลัง517แล้วก็2ตัวให้30แต่แกบอกว่าเน้นที่เลขเทวดาเพราะว่า ยังไม่เคยหลุดเลยคือว่าแม่น งวดนี้เป็นงวดที่9นะแต่ปกติเทวดาจะให้แค่3ตัวแต่งวดนี้มีตัวเลข2ตัวด้วยนะคะ อันนี้เป็นตัวเลข ที่ปังชอบงวดนี้เนาะ มันชอบ70 60 51 71 3ตัวจะมี270 517 360แล้วก็เพิ่มของคุณป้ามาคือ460 360นี่เป็นตัว ฝันวันก่อน เกี่ยวกับ รถไฟไหม้หรือรถระเบิดอะไรสักอย่างหนึ่งอะ เดี๋ยวปังต้องไปดูในฝันแล้วก็471 470เพราะบางคิดว่ามันอาจจะมี47ติดมา แล้วชอบ70ก็เลยใส่470แล้วก็ชอบ51 71 ก็ตัวเลขบางซื้อก็คือมีแค่นี้ ไม่ได้ซื้ออะไรเพิ่มแต่ว่ามี47กับ57ด้วย ซื้อไว้หลายวันแล้วเพราะว่าตอนมันยังไม่อั้นนะคะ ตอนนี้มันอั้นเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้ถ้าซื้อก็คือครึ่งราคา แต่ไม่ได้ซื้อเยอะซื้อติดติดไว้เผื่อว่ามันออกเนาะ เพราะว่าเลขดังมันก็มีสิทธิ์ออกทุกงวดอยู่แล้ว เจ้ามือถึงได้รวยแล้วถึงได้จนไง เจ้ามือจะอั้นตัวเลขที่แบบดังๆ เลขดีๆตลอด แล้วก็ออกประจำ ก็คลิปนี้พอแค่นี้นะคะ ยังมีความฝันเพิ่มอีกเดี๋ยวลงให้คลิปหน้านะคะ ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ สวัสดีค่ะ